สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 6 เมษายน 2563 ครับ หัวข้อที่จะนำมาเล่าให้ฟังวันนี้ครับธกส.พักหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยโดยอัตโนมัติ โดยลูกค้าไม่ต้องมาติดต่อธนาคารครับ พัก 3 เดือนครับ เมษาพฤษภามิถุนา 63 ชมรายละเอียดครับ นายอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลและธนาคารแห่งประเทศไทยมีนโยบายให้สถาบันการเงินช่วยเหลือลูกค้า นะครับ ของสถาบันการเงินที่ได้รับความเดือดร้อน จากผลกระทบโควิด -19 นะครับ ธกส.จึงมีมาตรการพัก ชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ย 3 เดือนโดยอัตโนมัติก็คือตั้งแต่เดือนเมษายนพฤษภาคมมิถุนายน 63 ให้กับลูกค้าที่ใช้บริการสินเชื่อ ที่ชำระหนี้เป็นรายเดือนนะครับ ซึ่งลูกค้าต้องมีสถานะเป็นหนี้ปกติหรือค้างชำระไม่เกิน 3 เดือนณ 1 มีนาคม 63 และไม่ถูกจัดชั้นเป็นหนี้ NPL หรือว่าหนี้ด้อยคุณภาพนะครับ ทั้งในส่วนของเกษตรกรบุคคลผู้ประกอบการ กลุ่มบุคคลกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนและสหกรณ์ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของเชื้อโควิด -19 ทั้งทางตรงและทางอ้อม สรุปสั้นๆครับ ผู้ที่กู้เงินจากธกส.นั่นแหละครับ ที่ชำระ หนี้ชำระงวดเป็นรายเดือนนะครับ ธกส.พักหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยให้เลย 3 เดือนโดยอัตโนมัติ พักหนี้ในเดือนเมษาพฤษภามิถุนา3 เดือนนะครับ โดยผู้ที่จะได้รับการพักหนี้ ต้องชำระหนี้ เป็นลูกค้าชำระหนี้งวดเป็นรายเดือนนะครับเงื่อนไขที่ 1 เงื่อนไขที่ 2 ต้องเป็นลูกค้าปกตินะครับไม่ใช่ลูกค้า NPL นะและค้างชำระไม่เกิน 3 เดือนณวันที่ 1 มีนาคม 63 อ้าวไม่ต้องไปธนาคารเขาพักหนี้ให้อัตโนมัติเลยครับ สวัสดีครับ